ทีอุ้มลูกหน่อยจอดหนีภาษามีภาคจากน้องสองข้างได้ห่างกัน กล่าวมาที่มเหสีสุภลักษณ์ตอนนี้ท่านในตอนนี้ นี่ท่านในท้องเรื่องพลังลาฝากตอนพี่น้อง หลาย ๆ สถานที่เป็นกำลังใจให้กับลูกหลานทีมงานหมอลำใจเกินร้อยคำขึ้นมือนี่
กอดหมอนข้างที่ต่างก็นอนก่อนอาย สุขใจหลายคือนอนกอดอายทั้งคืนฝันเห็นหน้า อายมายิ้มให้ระรื่นบ่อยากเตือนคือจังมีความสุขหลายคิดพ่อหน้าไอชายยามนอนนี่นอนกอดแต่หมอนสองแขนอบแขนตัวอายคิดอ่อนตัวอ่อนยามนอนอยากเอาแขนกายชายเอ้ยชายอยากกอดอายคือจังกอดหมอนอยากกอดอายคือจังกอดหมอน ป่านในดออายสิขอแล้วอายสิแต่งถ้าแรงแรงนอนตะแคงได้แต่หำหอนขันมากอายเมื่อได้แม่เสียบนวอนเสียงสั่นลอนโอฮิโอว่าโอเคนออายเอ้ยอายอย่าลายอย่าให้ท่าดน พอสิ้นฝนจากเขาก็หนาวแล้วนอ ขันมากอายสุขใจที่น้องได้รอทุกคืนน้องน้องนี่นอนนอนกอดแต่หมอนนอนนี่นอนละนอนกอดแต่หมอน ป่านแน่นออายสิขอแล้วอายสิแต่งถ้าแรงแรงนอนตะแคงได้แต่หำหอนขันมากอายเมื่อได้แม่สิแหวนวอนเสียงสั่นล้นโอฮิโอว่าโอเคนออายเอ้ยอายอย่าลายอย่าให้ท่าดน พอสิ้นฝนจะเข้าก็หนาวแล้วนอ ขันมากอายสุขใจที่น้องได้รอ ทุกคืนน้องนอนนี่นอนนอนกอดแต่หมอนนอนนี่นอนนอนกอดแต่หมอนนอนนี่นอนละนอนกอดแต่หมอน จะก้าวบันน้อยอ่อนจอนนี้ ไก่ท่านี่เมืองมา พามบุตรน้อย นังก้อยเอาอมพระธิดาตามป่า ทั้งคิดนำพัสนา ภาษาเมียเพียเจ้าจากเนาข้างอยู่วางใด แม่นพี่ไปโตกำแดนพี่ดอกทางใดอนังแสนเสียใจ ได้ห้ามให้อยู่กลางดาว หมอพ่อเขาถึงกรรม ลิมชนแคมทาง นี่หากแม่นนาวา55ดวนขามกระแสน้ำ แม่นบ่เมีย นี่โน ตัวฉันหนีพวกทรยศมาไกลแล้ว เป็นห่วงแต่เสด็จพี่จิตตลาดบ่รู้สิเป็นตายไล่ดีจังใด ทั้งสงสารสอยสุดา เดินทางมาไกลปานนี้นะเจ้าคงสิหิวนมนะลูก
เด็ดแม่ เด็ดแม่เดี๋ยวนี้มันเป็นทางตันแล้ว
แต่จังไหนละเวือ
เขาสิข้ามน้ำไปได้จังไหนนี่คนสิมาซอยกับบ่มีเหือกับบ่มีแพ้กับบ่มีเขาสิไปจังไหนเด็ดแม่
แตงแตงมา
หาวิธีนะมือ
เร็วๆนี่ล่ะไปหูนี่ล่ะเร็วๆไป
โตเฮาตายไปก็เพราะเป็นหยังดอก
อุ้ย ฮะ
ขอแต่ลูกของฉันต้องมีชีวิตอยู่
เด็ดแม่ แม่นผู้ใดมาลืมกันละมั่งอยู่นี่
อาหารที่นำมากก็ตายเบิดแล้ว เหตุจังไหนดีเนาะ
เด็ดแม่เด็ดแม่คิดออกแล้วบาทนี่เอาลูกเส้นให้กะละมังลอยน้ำไปเลย
เป็นอย่างละมือ เอาสอยสุดาลงไปในนี่แล้วนะ
จ้าจ้า
มันสิดีบ่มือ
ดี ว่าเป็นอย่างดอกเพิ่นเป็นผู้มีบุญมากเกิดแล้วนี่เอาแต่นี่กะละมังลอยน้ำไปเลยเฮากับ เร็วเร็วเร็วคันสิกลับขึ้นไปเขาก็สิมาจับเฮาแหม
โตสอนอย่างเร็วๆเลยเต็งดูดิ
โอ้ยกลับไปแล้วกับเฝ้าออกต้นหายฉันเนี่ย
เสียงพวกมันเลยป่ะ
เสียงคนมากสิเด็ดแม่นั่งลงหมอบลงหมอบลง
ไป
เอาลูกใส่กะละมังเร็ว
เอาจังสันดี
เอาไปกะละมังกะละมัง
เอาจังสันก็ได้วือ
เอาใส่
ว่าแล้วโจมเอาน้อยบุตรเตียวังสู้ สิลอยลงลูกหน่อยหนีเว้นหมู่เว้น นางจึงนบนอบน้อมเทวลาถึงสวรรค์
เร็วๆเด็ดแม่
อีกทั้งนา โค คุณแม่คงคานา คอยนำความกุมบุตรอย่าได้ขาดบาดนางได้ลงนา ดินป่ายซอยสู
ไปไว้เดี๋ยว้คนสินำมาท่าน
ว่าแล้วกัดยังเหนียวองคุลีเขียนโบ
เอา
น้ำมาโกนอ่อนหน่อยใน ผ้าเพนสบาย
ไปนี่ในยินเสียงแล้วไปเห็นห้อยแล้วไปเอ๊
ความเทิงสังวานซอย
ไปแล้วว้าย
อยู่ในคอ ปวดเครื่อง
เร็วๆเด็ดแม่
วางลงเพ บอสา นางลา กะปล่อยลง ลูกแม่เอ๋
ไปได้ยินเสียงแล้วเร็วๆออกก้อนฉันเร็วๆฉันเชียฉันของเคี้ยเขาหลงไปแล้ว
ย สาธุเด้อ เทพบุตรเทวดา สวยปกปักรักษาลูกของผู้ข้านำแน่เด้อ สวยสุดาลูก
เด็ดแม่เอาไปร้อย เอาไปร้อยลุ่ม
แม่จำเป็นต้องเห็นแบบนี้
ร้อยฝากป้าหน่อยเร็ว
ก็ย้อนว่าหักลูกนะลูก ชาตินี้หากมีบุญก็จะได้พบกันอีกนะลูกสวยสุดาแม่หักเจ้านะลูก
มา แบกมาเร็วๆใส่ล่ะ ใส่หยุดเดี๋ยวนี้
เฮ้ย
หยุด
มึง
เธอ
อีโตง
แม่นหยัง
มึงสิน้ำจองล่างจองผานกูยังกระดอกกระเดีย
โอ้ย
มึงมากูหลายแต่คือแลนน้ำกูบาดที่นี่
อุ้ยหนู
ขอลองถอดโตงกูขอได้หลายถออย่ามามักกูถออย่ามาเอากูถอหรือตนกูเน่
อุ้ย แต่เหลียวบางเขียวคือสะพานขาดแล้วหนู
นี่แหละคนมีเสน่ห์ในโต
เหลียวบางหนาคือเขาโป่งบ่พอเชือกต้นหมานี่แมว
มึงอย่ากลับมาข่มขืนกูได้
โอ้ย
กูบ่มากมึงแหม
อย่าทำ
นี่ ฉันเอาถอนยานั่นกลางสายอยู่ แม่นสิตีละค่ะกระสุดแท้ตั้งแต่ใจของพวกเจ้าเธอ สิตีสิขาเฮ้าสองคนน่ะกระสั้นตามสบายเลยอย่ามัวแต่เบาไหล
เดี๋ยว โอ้ยเดี๋ยวนี้ฉันไม่ได้ว่าเสียวพระมเหสีไปตีไปขาไปจี้ไปเผาไปอีอย่างทั้งสิ้นเดี๋ยวนี้ต้องการโตพระมเหสีนี่เขาเมืองเขาว่างยางเดียววัดถอนเดี๋ยวเนี่ยเขาไปอย่างวัตี
ไปยัง
พวกสูไปน้ำสูดอก
ไป จับไปเลยเอาพักกันนอนหลับ
มึง จังไหนดีเฮ้ย
จับมาไป
ไปฉันนะ เวิร์ก
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แม่นยัง
จับฉันเฮ็ดหยังเนี่ย
เอาไปค้า
เอาไปขา ก้อนสิขาคมขืนสักก้อนเนี่ย
โอ้ยหนู ฝ่าสิผ้าปากลงมานี่แล้ว
เออขั้นบ่คมขืนก็ขอจากอย่างเนี่ย
ขออย่าง
ขอเต้ย
อุ้ยสิตายยังสิมาเตยอยู่โอ้ย เอาว่า
โอ้ยหนอมอมพนางเจ้า